ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มีสินค้าของลูกค้านะครับ มาจาก USA นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรองเท้านะครับของประธานแม็ก ที เค นะครับ อ่ามาดูกันเลยครับว่า ตรงรุ่นตรงแบบเสียหายไหม เสียหายได้ส่งเคลมนะครับ ตรวจเช็คให้ก่อนนะครับ ผิดสีผิดแบบได้ส่งเคลมให้เลยนะครับ โอ้โห นี่เป็นไง ของแท้นะครับจาก USA นะฮะเนี่ย รองเท้า Timberland นะครับ อ่า ใครอยากได้ก็ สินค้าตัวไหนก็ส่งเว็บไซต์มานะครับ เราก็จะสั่งดีดราคาให้นะครับ อ่า ตรงเป๊ะนะครับ ตรงรุ่นตรงแบบนะฮะเนี่ย ตรงรุ่นตรงตรงแบบอย่างที่เลือกมานะครับ ไม่ผิดนะครับ อ่า ของแท้นะครับเนี่ย มาสองข้างนะครับ ไม่ใช่มาข้างเดียวนะ สองข้าง ครบนะครับ มาข้างเดียวนี่ ส่งเคลมให้นะครับ อ่า ก็สวยงามครับ ตรงแบบตรงรุ่นนะครับ ท่านใดอยากได้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ ส่งเว็บไซต์มานะครับ รองเท้ายี่ห้ออะไรก็ส่งมานะครับ อ่า นี่สวยงามตรง ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นตรงเบอร์ อ่า ผ่านนะครับ อันนี้ อ่า สินค้าก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ วันนี้เช็คก็มีกล้องฮอกนะครับ ของลูกค้าบ้านเต้าหู้นะครับ อ่า เดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ อ่า ที่ศูนย์คัด อ่า ศูนย์คัดแยกพัสดุที่ อ่า ไปรษณีย์ไทยหรือว่าหัวลำโพงเนี่ยครับ มีพนักงานติดเชื้อโควิดนะครับ เขาก็เลยปิดแผนกไปนะครับ น่าจะ หลายวันแล้วน่า ตอนนี้น่าจะไม่รู้ว่าเริ่มเปิดยัง เดี๋ยวบุรุษไปรษณีย์มา เดี๋ยวจะถามให้นะครับ ว่าเขาเปิดปกติยัง แต่วันนี้มีเช็คสถานะก็มีกล้องฮอกมาโชว์แล้วเขาว่า ถึงประเทศไทยนะครับ อ่า ท่านใดรอของอยู่ก็ใจเย็นนะครับ ต้องรอนะครับ มันทำอะไรไม่ได้ครับ รออย่างเดียว ต้องร้องเพลงรออย่างเดียวครับ เพราะว่าเช็ค เช็คสถานะให้ทุกวันนะครับ เช้ามาก็อัปเดต ถ้าอันไหนอัปเดตหรือยังไงก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ โอเค ท่านใดอยากได้ รองเท้าเครื่องแต่งกายแล้วก็ทักมานะครับ ไม่แพงนะครับ ดีดราคารวมภาษีให้เลยนะครับ สรุปเลยว่า เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปตัดสินใจดูนะครับ ว่ามัน ถูกกว่าประเทศไทยหรือเปล่า แต่สั่งมาของผมรับประกันนะครับ ถูกกว่าแน่นอนครับ อ่า ถ้าไม่ถูกกว่าก็แนะนำให้ซื้อในไทยนะครับ มันจะคุ้มกว่า โอเค ขอบคุณครับ